ให้ข่อย แล้วข่อยโทรหาเจ้า แล้วเจ้าบ่มานะ
แม่มุกอยู่บ้าน
โอ้ แม่มุกเนาะ พี่น้องเนาะ
บ่ได้อยู่บ้านโพนสิม ชุข่อยแต่กี้ชุข่อยอยู่ป่าอ้อย อยู่ป่าอ้อยแหละ เพิ่นไปถ่ายคลิปแล้วเพิ่นซื้อดินแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นขาย มันมีปัญหานะ
อ๋อ
มันหลาย
แต่นุ่มบอกแล้วบ่ เราว่าเราสิไปมื้อนี้ได้
ไปมื้อนี้
เอ้ย นี่
หมูเด้
โอ้ หมูก็เตรียมพร้อมไว้เลย
เออ เตรียมเลย
โถเนาะ มืดกำดำเขียวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิบ่ตกห้ามทางอีกซั่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะขึ้นมาทางบ้านนาแพกเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดล่ะเนาะ ที่ว่าน้องปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะขึ้นมาทางบ้านนาเฮือนสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นคือเก่าเนาะ เพิ่นโทรหาแต่เช้าพุ้นละพี่น้องเอ้ย มาเด้อว่าซั่น มาเอาเห็ดเผาะ เอ้า ว่าได้หลายดีบ่ว่าซั่นเนาะ ก็พอดีว่ามื้อนี้ก็เอาเนาะ ขึ้นมาทางนี้พอดีพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้หลายก็กินแล้วแหละว่าซั่น ถ้าได้หลายอีหลีก็แบ่งกลุ่มแบ่งขายนำเนาะ พอได้เงินซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย ว่าทางบ่าวต้าเองก็พอได้อยู่พอได้กินอยู่เนาะ หาขวัดแถวหน้าน้องสุดใจนำนั่นแหละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม และก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางบ่าวนุ่มลาวว่าจั่งใดเนาะ บอกบ่าวต้าว่าเตรียมได้ว่าซั่น มื้ออื่นสิเอาสองล้อสร้างฝันลาวลงไปลุยงานเนาะ สิเอาลงไปลองเบิ่งบ่อนลาวเฮ็ดงานพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปฮอดหรือบ่ลาวว่า บ่าวต้าว่าห้วย ถ้าน้ำมันเครื่องบ่แห้ง ถ้าน้ำมันบ่เบิดนี่บ่เป็นหยังเนาะ หัวเทียนก็ถือสกัวไป แต่รถคันนำบ่าวนุ่มนี่ บ่าวต้าก็เคยบุกไกลพอสมควรอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แถวอาดสะพอกสะพอน แถวตังหวายลำถ้วยเนาะ บ่าวต้าก็เคยเอาขึ้นมาแล้ว แต่ก็สภาพมันก็ยังดีกว่านี้อยู่สินะ ยังดีกว่านี้ เพราะมันนี่มันกับ แต่หลังจากบ่าวต้า บ่ได้ขี่ไปทางนั้นก็มีแต่จอดไว้อยู่เถียงซี้นะ ก็บ่ได้ค่อยใช้งานมันดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเรื่องว่าเยอะย่านจักรมันน็อกนู่นนี่นั่นนี่ บ่าวต้าว่ามันก็บ่น็อกไวขนาดนั้นดอกเนาะ ถ้าว่าน้ำมันเครื่องมันบ่เบิด หัวเทียนมันบ่บอด ถ้า โอ้ย น้ำมอกน้ำมันมันหยังจะดี มันก็สิเป็นหยังพี่น้องเนาะ มันก็ไปเรื่อยๆ แหละรถ มันก็บ่แม่นจากนี่ลงไปหาบ่อนลาวเฮ็ดงานนี่ก็บ่ได้หลายหลักปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า แล้วก็มีแม่ไปทางแหละ บ่าวต้าก็ลืมชื่อละพี่น้องเนาะ ใน เป็นแรกๆ นี่น่าจะเป็นเคสของเขาเอื้อยบุญบ่ หรือว่าอ้ายเตียงเคยซื้อที่ให้บ่ หรือว่าจั่งใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวโทรมา ลาวก็นัดให้บ่าวต้าลงไปหาลาว 8 โมงเนาะ ประมาณ 8 โมงแล้วมัน แต่ว่าบ่าวต้ายังบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ได้ลงไปหาเพิ่น หรือว่า FC อาจสิฮู้เพิ่นดีแล้วบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มีทางบ่าวเท่เข้าไปหาลาวเนาะ แม่เพิ่นว่าจั่งซั่น โทรมาว่าขอความช่วยเหลือนำบ่าวต้าแหน่เด้อว่าซั่นเนาะ เพราะว่าบ่าวต้ามีรถใหญ่ว่าซั่นเนาะ ลาวสิย้ายบ่อนบ่ ลาวสิย้ายบ่อนย้ายที่แหละ ลาวอยากให้บ่าวต้าลงไป แล้วอยากให้แก้เครื่องให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ในทำนองประมาณนี้แหละ อยากแก้เครื่องย้ายบ่อนบ่ เพราะว่าบ่าวต้าก็บ่ได้ถามรายละเอียดลาวนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีแต่ลาวว่าแต่ก่อนนั้นเพิ่นเคยซื้อที่ให้ ลาวว่าเพิ่นเคยซื้อที่ให้แหละ ใบตาดินก็บ่มีประมาณนี้นะ แล้วก็ชื่อก็จั่งใดแบบ ใบซื้อของซื้อขายนะ ลาวยังบ่ได้ บ่าวต้าก็บ่ได้ซ่างถามไปยืดยาวนะ เพราะว่ามีแต่ลาวบอกว่าเพิ่นเจ้าขายเนาะ แต่ FC ผู้เพิ่นติดตามทางช่องบ่าวเท่เพิ่นน่าสิฮู้อยู่ดอกพี่น้อง มีอยู่นะเนาะ คลิปเสียง จักชื่อลาวแม่บ่ เบิ่ง เดี๋ยว หรือว่า นี่
เอาให้ข้อย แล้วข้อยโทรหาเจ้า แล้วเจ้าบ่มานะ
แม่มุกอยู่บ้าน
โอ้ แม่มุกเนาะ พี่น้องเนาะ
บ่ บ่ได้อยู่บ้านโพนสิม ชุข่อยแต่กี้ชุข่อยอยู่ป่าอ้อย อยู่ป่าอ้อยแหละ เพิ่นไปถ่ายคลิปแล้วเพิ่นซื้อดินแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นขาย มันมีปัญหานะ
อ๋อ
มันหลายเจ้าหั้นนะ ข้อยเลยอยากให้ซุมเจ้ามาสะพานบุญให้แหน่ โทรหา อยากโทรหาอันบ่าวอีหยังแล้วข้อยลืมชื่อแหละ
ไผอันเป็นคนนั้นเข้าหาเจ้าตอนนี้?
ອັນຕອນນະບໍ ຕອນທຳອິດຫັ້ນກະສາວບຸນ ສາວບຸນບັນນາ.
ໂອ້ ບັນນາ.
ເອີ ບຸນ.
ແມ່ນ ສາວບຸນບັນນາ. ບັດນີ້ເພິ່ນຊື້ດິນແລ້ວເພິ່ນອອກອັນໃນຊ່ອງບ່າວບຸນ ບຸນບັນນາແຫຼະ ສຸຂ້ອຍບໍ່ກ້າໄປຫາແລ້ວ ບັດນີ້ຂ້ອຍແລ້ວວ່າຊິໄປຫາບ່າວບຸນຢູ່ມື້ໃດ ສຸຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເວລາ ສຸຂ້ອຍຫາບ່ອນຢູ່ຢູ່ ດຽວນີ້ສຸຂ້ອຍຢາກປຸກຕູບເນາະ ສຸຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າໄປປຸກໄປໃສນະ.
ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ເຈົ້າຢູ່ໃສປັດຈຸບັນ?
ປັດຈຸບັນນີ້ສຸຂ້ອຍມາເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ ຫາກໍໄດ້ 3-4 ມື້ນີ້.
ແຕ່ບ່າວເທ່ທ່ຽວລົງໄປຫາເຈົ້າຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ບ່າວເທ່ ມີແຕ່ບ່າວເທ່ແຫຼະຜູ້ດຽວມາ ເພາະວ່າຫຼ້າເອີຍມາສະພານບຸນນີ້ແດ່ ບ່າວເທ່ລາວກໍຊື້ນັ້ນຊື້ອັນນີ້ມາໃຫ້ຢູ່.
ເອົາ ແມ່ມົກພີ່ນ້ອງເນາະ ຟັງຊື່ເພິ່ນນະ ແມ່ມົກ ວ່າລາວສົ່ງ ລາວໂທລົມກັບບ່າວຕ້າຢູ່ ລາວຢາກໃຫ້ບ່າວຕ້າເນາະລົງໄປແກ່ເຄື່ອງແກ່ຂອງໃຫ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕ້າກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນລາວຈັກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ຫຼືວ່າເຄີຍເຫັນ ແຕ່ວ່າບ່າວຕ້າບໍ່ຈັກບໍ ຫຼືວ່າເພິ່ນເຄີຍມາຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານ ເຂົານ້ອງທົງ ເຂົານາງນ້ຳນັ້ນຢູ່ບໍ່ ບ່າວຕ້າກໍບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮູ້ແຕ່ວ່າແມ່ມົກວ່າຊັ້ນ. ຖ້າວ່າລາວຂຶ້ນມາພ້ອມເອື້ອຍເພັນຕະກີ້ນັ້ນ ລາວວ່າລາວໄດ້ເຮືອນລະບາດນີ້ເນາະ ລາວວ່າລາວບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ ລາວຍ້ອນອັນບໍ່ຟັງຄວາມອັນນາງເພັນ ລາວວ່າ <laughs> ຖ້າຟັງຄວາມນາງເພັນໄດ້ເຮືອນລະ ລາວປານນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າຖ້າ FC ຮູ້ຈັກເພິ່ນກະເມັ້ນມາບອກບ່າວຕ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ວ່າເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດແນວໃດເນາະ. ບ່າວຕ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມແບບວ່າເລື່ອງລາວແລກໆເພິ່ນໃນຊ່ອງເຂົາເອື້ອຍເຂົາອ້າຍເພິ່ນ ຫຼືວ່າໃນຊ່ອງບ່າວເທ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີຍບໍ່ຈັກ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນຫາວ່າຖ້າເຈົ້າລົງມາເນາະ ຫາລົດຫາລາງ ເຈົ້າແກ່ເຄື່ອງແກ່ຂອງນີ້ເດີວ່າຊັ້ນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ລາວກໍໂທມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ລາວວ່າກໍລາວຊິໄດ້ເບີບ່າວຕ້ານັ້ນ ມີແມ່ຮັກເນາະ ມີແມ່ຮັກລາວນີ້ລະ. ແຕ່ກ່ອນນັ້ນເພິ່ນເຄີຍໃຊ້ບ່າວຕ້າເປັນສະພານບຸນໃຫ້ວ່າຊັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍພໍດີວ່າເພິ່ນໄດ້ເບີບ່າວຕ້າ ບ່າວຕ້າກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນແມ່ຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຫຼາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍຄົນຢູ່. ເອົ້າ ໂອເຄຊັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປ ມີແຕ່ຊິເຂົ້າໄປຫາທາງບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດເນາະ. ສາວຕ້າເພິ່ນແມ່ນໄປຫາເຫັດອີກແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ໄປເນາະ ໄປຊື້ນົມມາຝາກເພິ່ນ ຝາກກັບມືດນີ້ລະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍພາແມ່ນ້ອງມິນນີ້ເພິ່ນກັບສາວມີນາເນາະ ໄປຫາຂວັດດູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັດປວກ ບ່າວບຸນເຜີຍເອົາມາກ້ານເດີ ບໍ່ແລງວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍເນາະ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຄິດວ່າເຫັດປວກນະຫັ້ນນະ ຈູມລູກລຸຍຢູ່. ເຫັດປວກ ໂທ້ໆ ໄດ້ເງິນແລ້ວ ກິໂລໜຶ່ງບໍ່ແມ່ນຖືກໆເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ไปอยู่อยู่บ่ โอ้ย ไปได้ ฉันสิไปก็เอารถขึ้นหลังกระบะรถได้ดิ เอิ้นหยัง พ่อตัวสิไปทำงานป่าแล้วฮะ <laughs> ฮ้องดังเด้อ กินบ่นมนี่ กินบ่ เว้าดู เว้าดู สบายดีเด้อ เฮ็ดเป็นบ่ ทุชาเด้อ เอา สบายดีเด้อ โดย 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 ทุจ้าดู ทุจ้า เฮียนทุจ้า เพิ่นให้ เออ ระวังเอ็มร้อยแตกเด้อ เพราะว่ามีคาราบาวเด้อ ไหน เตรียมพร้อมแล้วบ่ตัวนี้ เออ เช็คได้พี่น้องเนาะ โอ้ มีอย่างอีติ้ว
น้ำเราซ่อนเขาอีกทีอะ
เออ ใส่น้ำมัน สู่สั่งเรียบร้อย ให้พี่สาวไปฟังพ่อบ่รอบนี้ บ่เห็นว่าจะ
โอ้ย ป้าบ่ได้ลงนาย
เพิ่นมักเต้นเนาะ เพิ่นมักเต้น ซกมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลายปีเลย หรือว่าเจ้าเปลี่ยนใหม่บ่ ยังบ่
เปลี่ยนใหม่
เออ ทำโตมากับมันตะกี้มันอยากแล้วเนาะ
เออ มันดังอีก
เออ ดัง มันดัง เออ ฮอด ฮอดดอก แต่ว่าไปก็แนะนำให้ไปแต่เช้าแน่ เพราะว่าย่านว่าเพิ่นตั้งด่านตั้งหยังอยู่ น้องเห็นนี่แล้ว ว่าเพิ่นมักแท้ๆเด้ ถ้าว่าเพิ่นหมวกกันน็อกก็บ่มีซ้ำจัก แต่ว่าได้ดอก บ่เฮ็ดหยังดอก
บ่ย้านดอก แถวนั้นเพราะว่ามันไกลถิ่นนี้
บ่ เพิ่นก็บ่อยากอันนี้ปานใดดอก แต่ว่าส่วนหลายเนาะ แต่ว่า โอ้ย เพิ่นแนมเห็นเฮาใส่หมวกกันน็อกแล้วเพิ่นก็อยากถามว่า โอ้ ไปทางใด ไปไกลบ่ ที่นะ ถ้าไปไกลเพิ่นก็อยากเว้าระเบียบให้ฟังเด้ ถ้าเฮาบ่ใส่หมวกกันน็อก
ว่าไปนี่นะ นั่น
เออ ไปไฮ่ไปนา ไปใกล้ๆก็ว่าไปเด้อเนาะ อย่าว่าไปไกลเด้
ไป เก่านะ เขาเลย
เออ
ส่งเครื่องให้เขานี่ เขาเฮ็ดนานแล้ว
ไม่หยังอันนี้ โอ้
มันดัง
มันดังโพด <laughs> มัน โอ้ แดกเข้าไป จิ้มเข้าไปนี่ บ่ไหม้ตื้มใช่บ่หน่อยนี่
บ่มืดมันต้องแดกครับ
มันบ่ดังแต๊บๆๆๆบ่บาดนี้ บ่ ต้องสิดังแปรดแปรดแท้ โอ้ย
มันก็ดังค่อยกว่าเก่า
อ๋อ เฮ้ย แล่นดู แล่นดู แล่นให้เบิ่งดู โอ้ ไปบ่ ไปพอแต่ว่ามื้ออื่นบ่ ป๊อ แฮงอีหลี หยุ่มบึ้นเขา รถล้มเด้อ ให้ชาวต้ามันไปหาเห็ดอีกบ่ เออ
อยู่บ่ได้นะ
เห็ดออกแล้วไปแล้วนะเนาะ แต่ละคนนี่ โอ้ เฮ้ย โอ้ ໂຕນີ້ແລ້ວຂອງແທ້ນະ ໂຕນີ້ແລ້ວນີ້.
ໜັງ.
ແຊບຂະໜາດໃດໂຕນີ້ ມັນລ້າງກໍງ່າຍອັນນີ້ນະ ລ້າງງ່າຍ.
ແຕ່ເຊົ້າໄດ້.
ໂຕນີ້ນະ. ໂອ້ ຍ່າງແລ້ວ ຍ່າງຈະ ຍ່າງຈະ. ເລກຫຍັງ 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 ເລກຫຍັງ? ໂອ້ ນັ້ນ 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 ລຸກໃໝ່ ລຸກໃໝ່.
ຈົນໄປຈະຄານຢູ່ນີ້ ແຕ່ຍ່າງ.
ເອີຍ ຮອດຊິແລ່ນພຸ້ນແລ້ວໜ້ອຍນີ້ກໍໄດ້.
ຍັງຄານຢູ່ ຄານຄົນນ້ອຍ.
ຄົນຂີ້ດື້ ຄົນຂີ້ດື້. ລອບນີ້ອັນນັ້ນ ອ້າຍນ້ອງປາເພິ່ນກໍໄປບໍ່? ລະບ່າວນ້ອງປາ.
ນັ້ນແມ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ຊວນຢູ່.
ເພິ່ນກໍຊິເອົາລົດໄປແລ້ວ.
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ມີລົດ.
ແບບນີ້ກໍຊ້ອນກັນໄປຕິ.
ໄປ ນ້າບ່າວໃນເຮືອນແດ່ວ່າຊິໄປ.
ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຍາກດອກ ນັ້ນນະ ແຕ່ເຈົ້າໂທໄດ້ແຫຼະ ອັນ ໄອ້ບອກ
ແຊັດໄປລາວກໍບໍ່ຕອບ.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເບິ່ງຈັກໃສ່ເລີຍ ເຫັນແລ້ວ ບາງເທື່ອກໍກໍ່ກຳແພງໄດ໋ ຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້. ເພິ່ນຍັງເຮັດວຽກ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ຮັບກັນເດ້. ໄປຫັ້ນເອີຍ ມາເດີ ມາເດີ.
<laughs> ແມ່ເພິ່ນໄປແຕ່ເຫິງເລີຍນະ. ເດ້ ເດ້ ເດ້.
ຢຽບສົ່ງ
ຢອກໝາ
ຢຽບສົ່ງລວດທົ່ວທະເລີຍ. ຈອດຂຶ້ນ ຈອດຂຶ້ນ. ນະ ຍັງບໍ່ເປີດເນັດ ວ່າເບີແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ສ້າງແມມໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ນະ ແຕ່ເຈົ້າຖາມມັນວ່າຜູ້ອັນຈະເຮັດງານນຳຫັ້ນ ເພິ່ນຮັບອີກຈັກມາຈັກຄົນຫຍັງ?
ລາວບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ.
ມີແຕ່ໃຜຢາກໄປກໍໄປໂລດເນາະ ເພາະວ່າຖາມເພິ່ນໄດ້ດີເດ້ເນາະ ໄປຫຼາຍ
ແລ້ວໄປໂທຖາມຊັດເຈນ. ຖາມຜູ້ຢູ່
ຖາມຜູ້ຢູ່ຫັ້ນໂລດ ມັນຈັ່ງງ່າຍ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຕິດຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ກະ
ໄດ້ ແຊັດດິນກັນ.
ມັນບໍ່ວ່າບາງທີເພິ່ນຢາກໄດ້ແຕ່ສອງຄົນ ສາມຄົນຊີ້ນະ ເພີ່ມກັນ.
ຄຳໄປກໍຊິປະມານສາມນີ້ແຫຼະ.
ສາມ ເອົາສາມ ໄປເພີ່ມສາມຄົນທາງເຈົ້າລະວະ ເຈົ້າຫຼາຍ
ສີ່ທາງຂ້ອຍ
ສີ່ທາງເຈົ້າ ຫ້າທາງລາວ ຫ້າຄົນ. ບາງທີຢ້ານເພິ່ນຢາກໄດ້ບັນຈຸແຕ່ສາມຄົນຫຼືສີ່ຄົນຊີ້ນະ.
ໄປຫຼິ້ນເດ້.
ປາໂທ້ ໄປໃສເຮີ້ຍນະ? ໄປເຮືອນນ້ອງໝູບໍ່ຫະ? ພຸ້ນແລ່ນ ໂອ້ຍ ຢ້ານແຕ່ອູບ ໂອ້ ຍັງປ່ອຍໃຫ້ໄປນີ້ຮອດຊິໄດ້ເນາະ.
ຮອດແລ້ວ.
ນ້ອງວິນນີ້
ຕື່ນນອນແລ້ວກໍເຮັດແບບຫຼັບໄປ ແບບບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຫຍັງໃດ
ແບບລອຍໄປເລີຍ
ລອຍໄປ.
ໂອ້ຍ ເກັ່ງແທ້.
ເອີ ເອົາບັກທຸນ ບັກທຸນ ເອີ ໜ້ອຍກໍເວົ້າໄດ້ຫະ ໜ້ອຍກໍເວົ້າໄດ້ຫະ ໜ້ອຍກໍເວົ້າໄດ້ຫະ.
ວານນີ້ກໍໄດ້ເຫັດ.
ເລີ່ມອອກຫຼາຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນກໍເລີ່ມເຖົ້ານຳເພື່ອນ.
ຕົວອອກແຕ່ກ່ອນກໍມັນກໍເຖົ້າ.
ໂອ້ ເພາະວ່າຊາບ່າວຕ້າໄດ້ນະ ມັນຄືວ່າແຫຼະ ມັນໂຕໃດອອກກ່ອນກໍຈົນດຳ ແຕ່ວ່າໂອເຄ ເຫັດໂຕນີ້ນະ ແຕ່ບັດເຫັດອັນຫຍັງວະ ເຫັດຜາຍນະ ມັນເຖົ້າແລ້ວມັນຂົມໝົດແລ້ວນະ ແຂງອີກ.
ມັນບໍ່ແຊບສ່ຳນັ້ນນະ. ດູເນາະ ດູ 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 ດູ.
ເຂົາລ້າງໃສ່ໄດ້ວະນີ້ວະ.
ມາ ບໍ່ກິນແລ້ວມາ ຢ່າ
ໃສ່ສະວິງ
ໃສ່ສະວິງ ໃສ່ແຍງ
ໃສ່ສະວິງເຂົາກໍຮ້ອນໆແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ນັ້ນຍັງໂອເຄຢູ່ນີ້.
ຈະເຮັດລິນໄໝລູກ? ບໍ່ກິນເລີຍ ເຮັດລິນ.
ມັນກໍບໍ່ເຖິງຂັ້ນວ່າເຖົ້າແຮງຢ່າງເงี้ຍ.
ນີ້ ຕົວນີ້
ຈັກເວົ້າໄປທາງ ຕົວເວົ້າຫຍັງ ຕົວເວົ້າຫຍັງ? ໂອ້ຍ ຂີ້ງໍຄົນຊິໃຫ້ນຳພໍ່ເດ້.
ບືນໃຫ້ແມ່ເພິ່ນໄປຫຼິ້ນແລ້ວຍັງບໍ່
ເອີ
ບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນໃຫ້ນຳ. ໄປໃສຕາມ
ແມ່ໂຕບໍ່ໄດ້ໄປຫາເຫັດບາດນີ້. ເອີ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເຫັດ.
ເຮັດນຳລົດກໍຈົນບໍ່ແລ້ວ ແມ່ເພິ່ນກໍຢາກໄປ ແມ່ເພິ່ນ.
ບັດນາເດ້ ເຈົ້າໄຖແລ້ວແຫຼະ?
ຍັງບໍ່ແລ້ວ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ຢຸດໄປກ່ອນ.
ອໍ ໃຫ້ຫຍ້າປົງ ໃຫ້ງົວໃຫ້ຄວາຍກິນກ່ອນ. ເອີ
ຢ້ານຫຍ້າປົງຂຶ້ນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຈະໄດ້ທຳນັ້ນ ເອົາແລ້ວ. ເຮັດລິນໄໝລູກ ເຮັດລິນໄໝ?
ເອີ ບໍ່ຫຼິ້ນໄດ້ ບໍ່ຫຼິ້ນໄດ້. ເອີ
ບໍ່ກິນໄດ້ ເຮັດລິນແມ່.
ຫຼືວ່າໃສ່ອັນຂວດໃຫ້ເພິ່ນບໍ່?
ໃສ່ຂວດກໍບໍ່ກິນ.
ອີ່ມເລີຍເນາະ. ເດ້ໆ ດູແລ້ວ ດູແລ້ວ. ເອີ ເກັ່ງໆ ຢາກຫຼິ້ນຊື່ໆ. ມາ ເຊື່ອງ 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 ມາ ມາ ພໍ່ເຖົ້າ ຢ່າເອົາຄືນມາ. ເອົາເຊື່ອງ ເຊື່ອງ ເອີ ຫຼິ້ນເທົ່ານັ້ນເລີຍ. ເວົ້າຫຍັງດີໄກນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງຄົນຂີ້ດື້ ອະເດ ເອີ ກິນ ອື່ນ ອື່ນ. ເອີ ຕັ້ງຢາກຫຼິ້ນ.
ຢ່າ
ລູກຂ້ອຍເຮືອນໄດ້ແກ່ງແລ້ວເດ້.
ຂະໜາດນົມອັນນັ້ນຄືດຽວ ນົມອັນນັ້ນກໍກິນອີ່ມແລ້ວກໍ
ພົ່ນເລີຍ
ບີບດິນ.
ເອີ ອັນນັ້ນມັນມີແຕ່ແກ່ງນັ້ນນະ.
ບີບໃຫ້ມັນຈຽກ.
ເຮີດ ເຮີດ ແນວເດີ ປູດ ປູດເລີຍ ເຮີດ. ເອີ ໂອ້ຍ ຈະບໍ່ທ່ວງກໍບໍ່ອື່ນ. ໂອ້ຍ ດູດ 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 ດູດອີກ.
ກິນມັນ
ກິນ ກິນ ກິນເອົາໄວ້ ໃຫຍ່ໆ ໄວ້ ກິນເອົາໄວ້. ເອີ ເອີ ມັນແຊບຢູ່ ມັນແຊບ.
ຢ່າບີບນະ.
ເອີ ເຮີດ ອື່ນ ອື່ນ ອື່ນ.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້
ເປື້ອນມື
ອັນນີ້ ສະໝັກອັນນີ້ຂອງເຮັດຫຼິ້ນ. ໂອ້ຍ ອາບນ້ຳຈັກຊິວ່າມື້ໜຶ່ງຈັກເທື່ອເນາະ.
ໂອ້ ກິນແມ່ນເຮັດຫຼິ້ນແມ່ນເພິ່ນຮ້າຍເດ້ ເພິ່ນຮ້າຍ.
ເບິ່ງແນມເບິ່ງຢູ່ນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອິດ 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 ໂອ້ຍ ເກັ່ງໆ ຕົບມື ຕົບມືນີ້ເປັນບໍ່? ແຕ່ຕົບມືເປັນບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້
ເປົ່າເລີຍ
ເປົ່າບາດນີ້ ໂອ້ໂທ້ ຄັກອີ່ຫຼີ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງ ງູມາເບິ່ງເລື່ອນນ້ຳສ້າງກ່ອນ ເພາະວ່ານ້ຳສ້າງໃນເຮືອນນະບໍ່ຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າສໍ້ອີ່ຫຼີ ພາລົງໄປເບິ່ງເນາະ ວາວມັນກະຊິມີຫຍັງພິໂສພິເສດຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເທົ່ານີ້ ກະມັນກະບໍ່ໄດ້ວ່າຊິມີຫຍັງຫຼວງຫຼາຍພໍຜະລຶກນະ ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼືວ່າພອຍມັນຫຼຸດບໍ່?
ບໍ່ ດຶງຂຶ້ນມາແລ້ວ ມີແຕ່ຫັກ ຂອງບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນກໍເອົາລົງໄປມີແຕ່ສາມທ່ອນເນາະ ຕາໜຸ່ມເນາະ ອັນໂຕທ່ອນໃຫຍ່ນີ້ ບ່າວຕ້າກັບບ່າວຫວຽດນີ້ຜູ້ເອົາລົງໄປໂຕນີ້ຫາ ເອົາລົງສາມທ່ອນ ທ່ອນນ້ອຍນີ້ສອງປາຍ ແລ້ວກະພອຍຫຍຸ້ມມັນກະນີ້ນະ ເຮັດແບບ ມັນກະຍັງຂຶ້ນນະນະ ບໍ່ໄດ້ເຮືອນນະ ປາໂທ້ ທໍ່ຫັກເອົາ ຫັກເອົາ ດຶງຂຶ້ນມາກັບພໍ່ເຖົ້າວານນີ້ ຈະຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ມັນພອຍໄດ້ ຊ່ຳມັນບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີກະນີ້ເດ້ນີ້ ຊິລອງເອົາອັນໂຕ ອັນພອຍໂຕນີ້ເມືອສົບເບິ່ງ ເມືອສົບເບິ່ງ ຄັນເປັນພອຍອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າບໍ່ກິ ໂອ້ຍ ຢ້ານບໍ່ກ່ຽວດອກ ເພາະວ່າພອຍເພິ່ນກໍເຮັດໄວ້ໃຫ້ຢູ່ເດ້ ຕານົບ ພອຍເພິ່ນເຮັດໄວ້ໃຫ້ຢູ່ເດ້.
ພອຍແຕ່ງ
ອັນນີ້ເຮົາເຮັດເອງເຮົາກໍນີ້
ນ້ຳມັນ
ຫຼືວ່ານ້ຳມັນເລິກບໍ່ເນາະ ເພາະແຕ່ຂ້ອຍທັງຕະບິດນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ມີຄົນມາທັງໃດ ບັດພໍຂ້ອຍເຈາະແລ້ວມັນມີອີກເຈົ້າໜຶ່ງເຈາະຂ້າງໆນະ
ແບບນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ.
ບັດນີ້ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ຢ້ານມັນໄຫຼໄປອັນ ໂອ້ ບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ກ່ຽວບໍ່ ຫຼືວ່າວາວມັນເພ ກະວາວມັນກະຍັງດີໆຢູ່.
ມັນສ່ວນຫຼາຍມັນບໍ່ຢາກຊໍດອກ ນ້ຳສ້າງນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າເຮົາເຂຍ່າເບິ່ງນ້ຳນະ ບໍ່ມີເບົາວ່ອງໆເດ້.
ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນຫຼຸດລົງແຮງ.
ແລ້ວບັດຈຸ່ມເຊືອກລົງໄປ ບັດດຶງຂຶ້ນມາ ບັດນ້ຳນະ ຄືວ່າມີຢູ່ເທິງຢູ່ ວ່າ
ຊັ້ນກະພອຍມັນອັນນັ້ນຮຽນ ຂ້ອຍວ່າ
ຫຼືວ່າຕົວດູດເກັບນ້ຳມັນບໍ່ເນາະ.
ເພາະວ່າມັນໝອນລະແມ່ນແລ້ວ ພອຍມັນຮຽນ.
ພອຍຕົວນີ້ນະ.
ແມ່ນ ພອຍຕົວ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເຮັດຂັບແລ້ວກໍແລ້ວ ນີ້ແລ້ວກໍແລ້ວ ເມື່ອຍແຕ່ເຮັດແລ້ວວານນີ້.
ຍັງບໍ່ຂຶ້ນ.
ຫຼືວ່ານີ້ຊ່ອງລົງໄປເຫັນນ້ຳບໍ່? ເບິ່ງອະ ໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົ້າ ມາເລີຍ ໄດ້ບໍ່? ໂອ້ຍເນາະ ໄວ້ໃຫ້ມັນອອກແມ່ແຜ່ລູກແດ່.
ໄດ້ນີ້ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວ ຕອນນັ້ນມັນຊັອດ.
ເປັນໃດ?
ຂ້ອຍລົງເລິກໂພດ. ເອົາລົງຈົນຢາກຈຳດິນ.
ແລ້ວມັນຊັອດເນາະ.
ແລ້ວມັນຈູບດິນເດ້.
ຄືເຂົາເວົ້າໄດ້ໃຫ້ຈົ່ງໄວ້ 3 ແມັດ.
ຂ້ອຍບັດເອົາລົງຈົນວ່າຢາກຈຳ.
ສົມມຸດວ່າໄດ້ ສົມມຸດວ່ານີ້ເຮົາຄ້າງໄວ້ຈັກ 3 ແມັດຊີ້ນະ ແມ່ນກຸ້ງດິນ. ກໍບໍ່ເຫັນຄືກັນ.
ນ້ຳມັນເລິກ.
ເອີ ຍັງບໍ່ເຫັນຄືກັນ ຍັງບໍ່ເຫັນຄືກັນ ແຕ່ວ່າ ມັດກ່ອນ.
ສອງໂລກໍໄດ້ໄປ.
ສອງໂລເລີຍ ໄປເບິ່ງດູໄດ້ຫຼາຍບໍ່ ໝານບໍ່ ຈັກກິໂລໜຶ່ງໄດ້ ດຽວບໍ່ຈັກ.
ມັນຢາກຫຼຸດແຕ່ນະ.
ນຳພໍ່ເຖົ້າຊື້ມື້ນັ້ນນະ 40,000 ກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່.
ໂອ້ ເຂົາຂາຍຢູ່ພີ້ລະອ້າຍ ຖືກລະສາມ
ເອີ ໂອ້ໂທ້ ມີແຕ່ເຫັດເຜາະອັນນີ້ທາງນີ້ເນາະ.
ເຫັດເຜາະໜັງ ໝ່ອງໄຟໄໝ້ນັ້ນ.
ເຫັດເຜາະໜັງ.
ມັນອອກຕາມໄຮ່ນາໄຟໄໝ້ບໍ່ ຫຼືໃດ?
ຕາມປ່າ
ຕາມອຸ່ມ.
ໄຟໄໝ້.
ແຖວນັ້ນເດ້ ແຖວເຮົາ ແຕ່ວ່າມັນໂພນ
ໂຕນີ້ນະລ້າງງ່າຍ ໂຕນີ້ນະ.
ນີ້ກໍງ່າຍຄືດຽວ.
ເອີ ເວົ້າພື້ນທຳເຫັດເຜາະ
ເພາະຜາຍເນີ້ຍ
ເຫັດເຜາະຜາຍນະ. ໂອ້ຍ ໄປຫາກັບສາມີເຊົ້ານີ້ໄດ້ແຕ່ເຜາະຜາຍເດ້.
ຖົງເປື້ອນເນາະ.
ເອົ້າ ເປື້ອນກໍມັນນີ້ເດ້ ເປັນຈັກເມືອເຮົາກໍລ້າງເອົາ. ບໍ່ ເອົາໃຫ້ອັນໜຶ່ງເດີ ອັນນີ້ກໍນີ້ເອົາໃຫ້ພູດໜຶ່ງໂຕນີ້.
ເອີ ເອົາມາແກງປັນໄດ້ກິນ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍໄດ້ຢູ່ ມັນນະໄດ້ເຫັດເຜາະອັນຜາຍນຳເຈົ້າ.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ ມັນໄດ້
ພໍດີເຫັດນີ້ນະ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ດອກເຫັດນີ້ນະ.
ເຮົາກໍແຊບບໍ່ເຫັດ.
ເອີ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາໂຕນີ້ ພໍ ບໍ່ເອົາໄວ້ກິນ ບໍ່ ໄດ້ຢູ່ ເຮືອນມີຢູ່.
ວານນີ້ກໍໄດ້ ໃຫ້ທາງບ້ານແດ່.
ເອີ ນີ້ແລ້ວ ອັນນີ້ກໍເມືອ
ປັນກັນກິນ
ປັນແມ່ເຖົ້າແດ່ ປັນເຖົ້າແມ່ແດ່ ແດ່ກໍໄດ້ ພໍໄດ້ເອາະ ຜູ້ລະບາດ.
ຂ້ອຍວ່າມັກໄດ້ເພາະ
ເຫັນເລີຍເນາະລູກ.
ໂຫ ເຫັດເຜາະ ຄວາມມັນຄັກ ເຈົ້າໃຊ່ວ່າໄດ້ຫວາຍແກງໃຊ່ນີ້ ປາດໂທ້
ແກງໃສ່ກະນາງນຳ
ແຮງບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລີຍ. ແຕ່ໜຸ່ມບອກແລ້ວບໍ່ ລາວວ່າລາວຊິໄປມື້ນີ້ໄດ໋.
ໄປມື້ນີ້
ເອີ ນີ້
ໝູເດ້.
ໂອ້ ໝູກໍຕຽມພ້ອມໝົດເລີຍ.
ເອີ ຕຽມເລີຍ.
ຫຍັງ
ເດ້ ບໍ່ຫຍອກຊື່ ໄປແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ຍາກດອກ ແຖວນີ້ກໍໂທຫາ ຢູ່ເຮືອນນະ ຊິໄດ້ໄປຊິໄດ້ ມີແຕ່ມື້ອື່ນນີ້ ເລື່ອງຊິອອກໄປນາ.
ແລ້ວມັນລົດຕາຍແລ້ວນີ້ໂທ.
ບໍ່ຕາຍດອກ ບໍ່ຕາຍດອກເນາະ.
ໄປມື້ນັ້ນໄດ້ແຕ່ໜໍ່ໄມ້.
ເອີ
ຫາມື້ວານມື້ຊືນ.
ฮะจะมัน
อาจารย์พอไปป้าบ่ เฮ้ยติดแท้ ไปอยู่กันแล้วเด้อเด้อ ไปอยู่กันแล้วเด้อ
ไปบ้านนี้เจ้าคนที่เปลี่ยนเห็ดน้ำบล็อกน้ำเนาะ
เออถ้ามันหลายคนเพิ่นก็ปั่นกันเฮ็ดก็มี
เพราะว่าหน้าฝนเลย
สมมุติว่าห้าคนเอา ถอก ท่อจักสามหรือว่าถอกท่อสองเพิ่นก็ไปอัดบล็อก
สามคนพอดีตกที่มันพอ
สาม อ่า
สองคนก็ มันก้อยปูนผู้หนึ่งก็ทาทอกแล้ว
อ่า ผู้หนึ่งก็ชุกเนาะผู้หนึ่งทาถอกลง แล้วก็ยามทาลีนทาอย่างประกอบช่วยกันนำนั่นเนาะ
เออเอาประกอบแล้วยังแล้วแล้วก็เอาก็มาเป็นอันนั้นบัดเฮ็ดบ่แล้วแล้วเฮ็ดซอยกัน ให้มันแล้วก็นั่นแหละ
เพราะว่ามันโตย่อหลอกย่อล้างนำก็หนักเลยเนาะ
เออมันก็ธรรมดา
ตรงนี้นะอันนี้เนี่ยปัดนะมันเปื้อนมันนะ
เช็ดแล้วไหม หลายสิ
โกมโกอยู่เนาะ
มันไปอยู่ซื่อเลย
สามีกับเมียบ่จิตเพิ่นไปขุดแมงขนูนได้มื้อยอมได้
เออ
มาฮอดไปขุดแมงขนูน
เฮาบ่ได้น้องหมูคุดแมงขนมบ่จักมองมันเฮา
เอามันก็เป็นหูลงน้ำเงาไม้เงาหยังนี้แล้ว เดี๋ยวหรือว่าคนก้านเอาแต่กลางคืนน่ะบ่
บ่คุด
แต่คนก้านหลายก็มีแต่หูเป่าเด้บ่มีโตมลงเนาะเขาเจ้าเอาแต่กลางคืนแต่มันขึ้นมากินใบไม้
มันขนุนนะ
เออ
เออเห็นแล้วดอกหวยมันยังเงาไหมเอา
หูเป่าก็หลายได้ก่อนนี่
ตัวมันยังบ่ออกมันก็ยังบ่เปิด
มันอิ่มแล้วสาวตาเอ้ยมันเห็ดลิ้นเบิดป่องหนึงแล้ว
ลิ้นนะ
เออลิ้น
มันบีบลิ้นได้
เออเจ้าจะไปเจาะมันกินเด้อมันอิ่มแล้ว <laughs> เอาโอเคฉันเนาะ เวลามันยาวเลยก่อนนี่เอาดูจ้าดูดูจ้าดู ดูจ้าดู
ตาเลย
เอ อพอตัวบ่ได้มาง่ายเด้อบาทเด้อ
โดย
เพิ่นสิรับจ้างดำนาเท่านั้นเลยเด้อบาทนี่ได้
โดย
เออ
ไปฮอดนั่นก็ไป นั่นไถซอยดอกนาบืน
เออมันก็ไปแต่เช้าเลยเฮ้ย
เช้า แล้วมาเอาไหน
<laughs> เอ้ยยากดอก
บ่เฮ็ด
เออ เดี๋ยว เมื่อนี้แล่นลงไปเบิ่งขนาดเพราะว่านา สิได้ถ่ายแต่ประมาณ2ไร่แหละพี่น้อง
ว่าบืนไปกับไปเฮ็ดเวียกวันที่
พักเที่ยงติ
ครับ
เอ้ยเนาะ เอาโอเคซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่ทัน มาดอกยังไปโทรใส่บ่ฮับ
และ มื้ออื่นไว้เจอกัน กับบ่หนุ่มเพิ่น บ่เฮ็ดงานพุ่นแหละแต่ว่า หมู่เพิ่นสิไปนำอีหลีก็ได้มี ละบ่าวน้องปลาแล้วก็ละบ่าวเจ้าเองเนาะ
แม่น
สี่สามคนสี่คนเพิ่นพี่น้องเนาะ ลุยกันไป แล้วมีดอกไฟขอกไฟโค้งถือเอาน้ำแหละ ผ้าห่มมุ้งมิ่งเด้อ
เออ บ่
หลายๆคน
ลืมบัดนี้ บ่ปะเลยบัดนี้
อ่ะ
เพราะว่า ยามนี้เฮ็ดปวกออกได้บ่าวเผยชวนไปก้านอยู่แรงนี่ โอ้ เห็ดปวกกิโลนึงเท่าไหร่สตาร์นี่
โอ้ เห็ดปวกนี่มันก็แพงนะ มันยังบ่ได้
เนาะ
ยังบ่ได้แถวบ้าน
บ่าวเผย
คันแม่นว่าขายเป็นห่อก็ห่อ
บ่าวเผยว่าไปว่า ไปก้านปวกแลง เอาไป ไป ไปก่อนว่าซั่นเนาะ
ไปบ่แล้ว
ฮะ โอเค พี่น้อง จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ทางสาวต้าเพิ่นก็เอาเห็ดให้อีก มื้อเช้านี้ก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ ถือว่าพอได้เอ้อ แต่ว่ามาก็พอดีห้าพูดพี่น้องเนาะ ห้าพูดแบ่ง ผู้ละน้อยหนึ่ง <laughs> เพิ่นให้อีกเนาะ เมือแกงใส่กันมื้อแลงนี่ พ่อเฒ่าซื้อมื้อวานนี่ก็ 40 พัน ก็ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้องเนาะ ยังแต่เห็ดปวกบัดนี้ยังบ่ได้กินแบบนำหมู่แบบคักๆ แต่เห็ดเผาะนี่ห้วย สาวต้าเอาให้ก็หลายเติบ ได้อยู่จักถ้วยหนึ่งเนาะ
หาก็ได้มื้อวานนี่แหละ
แล้วคืนวานนี่
โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย